ไม่ถูกใจเฉยมันก็อยากเล่นด้วยแหละเทนจริงๆอย่าไปคิดมาก ก็เล่นแบบหมั่นเคี้ยวน้องใช่ว่าแบบต้องการให้เจ็บทำไมหมั่นเคี้ยวมันไม่ได้อยากให้เจ็บจริงหรอก
อืม
คิดมาก จริงๆไอ้เทนมันคิดมากไง
เฮ้ยผมคิดเยอะ แล้วแบบยิ่งแบบพูดไม่มองหน้าเดินหันหลังใส่โอ้ย มันน่าใช้หัวขมับ
ตีกันในบ้านนี่คือดังมากเลยนะ
เนี่ยคือสติยังมีอยู่
เลยถังปีแล้ว แต่ถังปีแล้วโดนตบนะ
อืม
เหมือนไอ้ถังปีแล้วดังเลย
จบ
โดนตบ
พี่หลังทำอะไร
ปีแล้วไอ้ถังโดนตบเลย
โดนใครตบ
ต้องชื่ออะไรชื่อแล้วจำไม่ได้ให้มันเล่า
ผู้หญิง คนนั้นเข้ารอบปะ
เข้าลึกประมาณให้จำไม่ผิด
ไอเหรอ
ไม่ใช่
เนท แคท
จำไม่ได้
ไม่รู้ต้องให้มันเล่าชื่ออะไรวะชื่อแปลกๆจำชื่อไม่ได้
ไปทำอะไรเขา
นั่งคุยไอ้ถังไปดูดวงให้ต้องให้มันเล่าอย่างฮาเลย ที่โดนตบ ปีนี้ดีบ้านเราไม่ค่อยมีคนทะเลาะ เดี๋ยวแอบมีวะ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
เดือนดีปีบ้านเรามีคนทะเลาะไม่มี
ตอนแรกก็มีพี่เร็วกับทางเมีย
มันก็ไม่เชิงทะเลาะหรอกแค่คอมเมนต์
ก็ไม่ทะเลาะก็แค่แบบไม่ชอบหน้า
มันความรู้สึกส่วนตัวมากกว่า
คนไม่ชอบกันก็มีตั้งหลายคนในบ้าน
ไม่ชอบใครนะ
ไม่ชอบกัน
เพราะไม่ดูแล้วไม่มีนะ
เอา
มีไม่ชอบพี่มีพี่ว่า
ไม่มีใครไม่ชอบพี่เบน
แล้วผมอ่ะ
ไม่มีใครไม่ชอบ
ไอเทนเนี่ยไม่มีชัวร์
ไม่มีใครไม่ชอบพี่เบนจริงๆพูดเลย ฟุกกล้ารับประกันเลย
แรกๆนี่แบบโอ้โหแต่ละคนนี่มองพี่เป็นตัว